ทุกคนก็จะมา unboxing โอเคว่าอะไร อันเนี้ยตามจริงแกะแล้วแหละ แต่ว่า โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง ของอีผัว โอเค อีสมัย husband one ก็คือ he open แล้วล่ะ แต่ว่า I will show you ว่า I อาจจะมารีวิวว่า this one ก็คือ everyone มันคือ Honor อะไรไม่รู้ Honor Magic six Lite ตรงโอเค เป็นแบบนี้ทุกคนเป็นแบบ ก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าคือถ้ายังไงไปดูเอาเองว่า อะไรยังไงฉันว่าสีส้มฉันก็อยากได้สีนี้ ฉันแบบว่าบอกบอกมันว่า contract มันจะหมดทุกคน contract ก็คือแบบเราใช้ใช่ไหมเอ่อค่าบริการรายเดือนคือต่อสัญญาสองปีใช่ไหม ทีนี้มันจะหมด ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนมาใช้ก็คือทุกๆสองปีนี้จะได้แบบเอ่อเบอร์ใหม่ โอเค ก็จะประมาณนี้ทุกคน เออจะได้โทรศัพท์ใหม่ประมาณนี้ ถ้าไม่งั้นก็ซื้อเอา แต่อันเนี้ยคิดว่าซื้อเอาหรือไงไม่รู้ โอเค <coughs> แล้วก็มีแบบว่าเป็นที่ชาร์จมีอะไรเนี่ย มี pin อะไรเงี้ย โอเค ทุกคน นี่ก็คือแกะแล้วเนาะ เอาใครเอาเส้นผมมาใส่ในนี่ <coughs> แล้วก็อันนี้คือ my parcel gonna open. Oh no, that that's that's twenty-one, that's not not mine, that's not mine. อันนี้ของฉันก็สั่งมาจากต่างประเทศค่ะ สั่งมาจากนู่นไกลมาก จากประเทศจีน โอเค จากประเทศจีนทุกคนมันคือ คือข้อมือนั่นเองเป็น accessory โอเค from from China I bought คือสั่งจากประเทศจีน โอเค เอามาใส่ ก็คือประมาณนี้ทุกคนอยากได้ประมาณนี้เป็นเป็นทอง แต่ว่าเป็นแบบเออ มันก็ so cute นะ คือนานมาก เป็นเหมือน pre-order ทุกคนแบบนานมากเออแต่ว่ารอนานมาก แต่ว่ามันก็โอเคอะทุกคนเป็นแบบเป็นสร้อยข้อมือประมาณนี้สร้อยข้อมือประมาณนี้ เออ เป็น accessory ก็คือ ส่วนตัวชอบลายโซ่ฝรั่งทุกคนเออ ก็คือประมาณนี้นี่แหละ อันนี้คืออันใหม่ที่แบบว่า บางคนอาจจะรออันนี้แหละเออนี่มันก็คือเส้นนี้นั่นเอง มันเป็นทองแบบ เป็นทองเขาเรียกอะไรทองชุบอะทุกคนโอเค เป็นทองเคโอเคมันนี้ มันก็ไปถามว่าทองเคมันคืออะไร มันก็คือทองอะแหละ แต่ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยโอเค เปอร์เซ็นต์ทองน้อยแล้วก็อย่างอื่นผสม อันเนี้ยฐานมันจะเป็นโอ้ไม่อยากเล่า เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อน แล้วก็อันนี้คืออะไร คืออะไรทุกคน อ่า มันน่าจะคือแป้งทุกคน แป้ง ตัวใหม่ของ Reverse ก็คืออันนี้ก็ซื้อมานั่นแหละ ว่าจะเปิดขายทุกคน ก็คือมีประมาณนี้ อันนี้ของอีหกมันซื้ออะไรไม่รู้อ่ะ มันซื้ออะไรวะ เคส เคส เป็นเคส เป็นเคสของโทรศัพท์ใหม่ทุกคน อันนี้ให้เขาเปิดเอง นี่ก็ได้แล้วสองอย่าง มันจะ มันจะต้องมีอันนั้นมาเพิ่ม พอดีแป้งมันหมดพอดีทุกคนก็เลยซื้อมา อันนี้เบอร์สองนะคะ ว่าจะ ว่าจะขายด้วย โอเค ก็เลยแบบว่านะ แต่ว่ามัน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนแบบมันสวยดี ก็เลยจะใส่เลย มันเป็นแบบเหมือนสองอันอ่ะ ทุกคนมันเป็นแฟชั่นแบบ เป็นสร้อยแฟชั่น โอเค แต่ว่าเนี่ย มันคือสร้อยแฟชั่นนั่นเอง แต่ว่าจะใส่ จะใส่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะหายอ่ะ ประเดิมใส่เลย เอาตกลงว่าอันไหนอ่ะ อุ้ยเส้นไหนอ่ะ เอาเขาใส่ยังไง ตลก How they อันนั้น อ่า น่าจะเป็นเส้นนี้ น่าจะเป็นเส้นเล็กอันนี้เกาะเกาะเส้นเล็ก มันก็เป็นแบบหลายขนาด อุ๊ย มือสั่น ก็คือไปซื้ออยากได้สร้อยนี้แหละ แต่ว่า คืออยากได้นานแล้วแหละแบบนี้ พอดีมันเป็นแฟชั่น เฮ้ยทุกคนดีไหม สวยไหม อันนี้ก็คือซื้อตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ทุกคนมันเป็นแบบว่า เป็นสร้อยแฟชั่นอ่ะ อันเนี้ย อันนี้ก็คือซื้อแบบนานแล้วนะ มันจะนั่นได้ มันจะเป็นเสียงกิ้งๆได้ แต่ว่าเวลาทำล้างจานอะไรเงี้ยก็จะเอามันขึ้นมาแบบนี้ทุกคนแบบ ให้มันติดตรงนี้ อันนี้มันจะถอดได้ง่ายมากเลยดู มันถอด มัน มันเป็น flexible โอเค คือบ้าจิวเวลรี่ ก็คือประมาณนี้ อันนี้ก็จากที่ อันนี้ from Cambodia I bought โอเค ก็คือเป็นแบบว่า from the second hand shop เป็น where they sell แบบว่า own things like beautiful things โอเค ก็คือ I I bought two นั่นแหละ I found um I think it get lost but I found it โอเค ก็คือแบบ get lost in London แต่ว่า I found โอเค นี่ก็คือเป็นเป็นสร้อยแบบนี้ทุกคน เป็นโซ่ อุ้ยสวยดีเนาะ แต่ว่าจะซื้ออยากซื้อมาขายนั่นแหละ แต่ว่านะทุกคน ถ้าสั่งตอนนี้ก็นานอยู่เด้อจะมา nice มาก I I taste ว่าแต่ว่า I like so much ก็คือประมาณนี้ทุกคน นี่ก็เสร็จแล้ว แล้วก็มีอีกอันนึงเนาะที่ว่าซื้อ อันนี้ อันนี้คือดีมาก อัน อันนึงสีตกไปแล้ว แต่ว่าอยู่อีกกระเป๋าหนึ่งโอเค แต่ก็คือประมาณนี้ นี่ก็คือ my review everyone this is my jewelry โอเค อันนี้ my jewelry that's nice I like so much โอเค ก็คือประมาณนี้ทุกคน แค่นี้ก่อน ต่อไปจะรีวิวอะไรโปรดติดตาม ตอนนี้ต้องไปเอ่ออาบน้ำแล้ว สวัสดี